ก็ต้อง ขอบคุณเบลล่าครับที่ให้โอกาสผมด้วย แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนครับที่ให้โอกาสพวกเราในวันนี้แล้วก็ รางวัลนี้เนาะ JIRANEE ครับ
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน
สันวันเกิดนะเบลล่ามีความสุขมากๆครับผมก็ ดีใจที่ได้รู้จักกันแล้วก็ทำงานด้วยกันด้วยนะครับ ก็ยังไงขอให้happy happy มีความสุขมากแล้วก็ดังๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยินดีด้วย Happy Birthday ครับ
เฮ้ย จะถึงวันเกิดแล้วนะก็จะแก่มาอีกปีแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่รู้จักกันแล้วก็เป็นปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่จะได้เกิดอีกครั้งนะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็คิดถึงพวกเราด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องเบลล่า นี่คุณแม่น้องเจมส์นะคะHappy Birthday เบลล่าค่ะ วันนี้วันเกิดเบลล่าคุณแม่ขอให้เบลล่ามีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆรวยๆค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังเลยค่ะ สวยวันสวยคืนด้วย